อาหารเด็กหกเดือนควรกินอะไร เป็นธรรมดาที่ลูกน้อยเมื่อถึงวัยควรจะได้รับประทานอาหารเสริม เหล่าคุณแม่มือใหม่จะต้องเป็นกังวลใจ เพราะไม่รู้ว่าต้องเริ่มอย่างไร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเด็กในวัยนี้มักจะมีอายุประมาณหกเดือนขึ้นไป และเพื่อเป็นพัฒนาการที่ดีของลูกน้อย ในช่วงนี้คุณแม่จะต้องให้ลูกดื่มนม พร้อมกับเริ่มฝึกรับประทานอาหารเสริมควบคู่กันไปด้วย วันนี้ Genius Toy มีอาหารเด็กหกเดือนมาแนะนำเหล่าคุณแม่มือใหม่กันแล้วค่ะ มาดูกันเลยว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรู้จักกับเมนูอาหารเด็กหกเดือน มารู้จักวิธีเริ่มต้นให้ลูกน้อยวัยหกเดือนรับประทานอาหารกันก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งอาหารที่คุณแม่ควรจะเริ่มให้ลูกรับประทานนั้น ควรจะเป็นอาหารที่บดละเอียดแล้ว โดยในระหว่างที่รับประทานอาหารควรเตรียมน้ำเอาไว้ป้อนตามด้วย เพื่อไม่ให้อาหารฝืดคอลูกน้อยนั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นเมนูที่ทำจากผักผลไม้ ธัญพืช เนื้อสัตว์ และไข่ เป็นต้น ซึ่งจะมีเมนูอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะข้าวโอ๊ตบวกนมแม่ นำข้าวโอ๊ตมาผสมกับนมแม่ จากนั้นนำไปนึ่งประมาณ ห้า นาที เสร็จแล้วคนและบดข้าวโอ๊ตให้ละเอียดคล้ายโจ๊ก เท่านี้ก็เสิร์ฟให้ลูกน้อยมาหม่ำได้แล้วค่ะฟักทองบวกนมแม่ นำฟักทองมาปอกเปลือกออก ล้างให้สะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนำไปนึ่งประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วเอามาบดผสมกับนมแม่ให้ละเอียด เท่านี้ก็จะได้เมนูอร่อยสำหรับคุณหนูเพิ่มอีกหนึ่งจานแล้วค่ะกล้วยน้ำว้าบวกข้าวกล้องบวกนมแม่ นำกล้วยน้ำว้ามาหั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นนำมาปั่นรวมกับข้าวกล้องสุก โดยเติมน้ำต้มสุกลงไปเล็กน้อย เสร็จแล้วให้นำมาผสมกับนมแม่ คนให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะแครอทบวกนมแม่ นำหัวแครอทมาปอกเปลือก ล้างให้สะอาด จากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปนึ่งให้สุกประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เสร็จแล้วนำมาบดให้ละเอียดกับน้ำนมแม่ จะได้เมนูสีสันน่ารับประทานอีกหนึ่งจานค่ะมันฝรั่ง ไข่แดง บวกนมแม่ นำมันฝรั่งและปอกเปลือกออก ล้างให้สะอาด จากนั้นนำไปต้มจนสุก นำใส่หม้อตั้งไฟอ่อนๆ เติมน้ำต้มสุกลงเล็กน้อย พร้อมใส่ไข่แดง และนมแม่ลงไป คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อละเอียด รอจนหายร้อน แล้วยกไปเสิร์ฟให้ลูกน้อยค่ะ ทีนี้คุณแม่ก็คงจะหายกังวลใจแล้วนะคะ ว่าจะเริ่มฝึกให้ลูกน้อยรับประทานอาหารอย่างไร หรือควรจะให้รับประทานอาหารอะไรดี เมนูที่แนะนำไปก็ทำได้ไม่ยากด้วย รับรองว่าลูกน้อยจะต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ แต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมคอยสังเกตอาการแพ้อาหารของลูกด้วยนะคะ ซึ่งถ้าอยากให้แน่ใจที่สุดควรให้ลูกรับประทานเมนูซ้ำกันอย่างน้อยสามครั้งติดต่อกันค่ะ หากแน่ใจว่าไม่แพ้ก็ให้เริ่มเมนูใหม่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากเกิดอาการแพ้ เช่น มีแพ้ผื่น อาเจียน ท้องอืด หรือขับถ่ายผิดปกติ แนะนำให้หยุดอาหารชนิดนั้น และไปปรึกษากุมารแพทย์จะดีที่สุดค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะคะ